ตลาดเช้าเซ็นหลุยส์ครับคุณผู้ชม ซอยจันทร์ สิบแปดทับเจ็ด นะครับ ตลาดเช้าที่นี่มีทุกวันนะครับ เป็นตลาดเช้าที่คึกคักมากนะครับคุณผู้ชม ของกินของใช้มีครบเลยนะครับคุณผู้ชม
กระเทียมเมื่อวานส่งแล้วใช่ไหมเอาอะไรเฮีย
อืม แบบนี้ตลาดเล็กๆเลยนะครับ เป็นตลาดเล็กๆเลยนะ มีครบทุกอย่างนะแบบนี้ ดีจังเลยนะ ค้าขายแบบนี้ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะเข้าไปในซอยนี้ ซอยจันทร์ สิบแปดทับเจ็ด นะครับคุณผู้ชม โอ้ ดูคึกคักมากนะครับ ปูนึ่งชะอำ ร้อยแปดสิบห้า สองร้อยแปดสิบ แล้วก็มี โอ้ โทษทีครับ หมูแดดเดียวนะครับคุณผู้ชม นี่ก็ปลาสดๆ ตลาดเช้าที่คึกคักมากนะครับ ปลากันสดๆใหม่ๆ อืม เนื้อหมู ตอนนี้ เจ็ดโมงเช้าสามสิบห้านาทีของวันพุธที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด
ได้เพราะว่าเรียบร้อยเพราะว่า พอเราไม่ไงเพื่อเราไม่พอ
ซูชิเขาทำน่ากินเลย พ่อค้าแม่ค้าส่วนมากครับเห็นเขาบอกก็จะเป็น เขาก็จะขายอยู่หน้าบ้านเขานะครับคุณผู้ชมส่วนมากนะ หมูที่นี่ไม่รู้ว่ากิโลเท่าไหร่นะ ครับ ถามราคาหน่อยได้ไหมเฮียกิโลเท่าไหร่ตอนนี้ทุกวันนี้
ตอนนี้กิโลร้อยเก้าสิบครับ
อ๋อร้อยเก้าสิบบาท
ถ้าเป็นเนื้อ
อืมแล้วเป็นพวกนี้สามชั้นอย่างนี้
สามชั้นโลละสองร้อยสิบบาทครับ
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม นะครับคุณผู้ชมเนื้อใหม่ๆเลยหมูใหม่ๆเลยครับคุณผู้ชม เป็ดพะโล้ตัวละสี่ร้อยคอก็ยี่สิบห้าบาท
ขายได้หมดครับทั้งปลาทั้งไก่
ปลาท่องโก โอ้โหหนอนไอ้ผลไม้สดๆใหม่ๆ มังคุดเจ็ดสิบบาทนะครับคุณผู้ชม อืมกับข้าวร้านนี้คนลุม
เสือหลอดเลยจ้าเสือหลอดทรงเครื่องค่ะร้อนๆเลยจ้า
เตี๋ยวหลอด
จ้าเสือหลอดค่ะ
อ๋อ
ร้อนๆเลยจ้า
เตี๋ยวหลอดร้อนๆเลยนะครับ
ไม่ได้เจอหน้ากันก็เลยไม่ได้เก็บอะไรเนาะ อะไรไหมคะเอาวันนี้หน่อไม้
กับข้าวดูน่ากิน
อะไรไหมคะแม่ก้อนจ้า
ผักที่นี่ดูสดเลยครับสดใหม่มากนะครับคุณผู้ชม
แวะก่อนค่ะ อะไรไหมคะเจ็ดแปดเก้าเก้าร้อยยี่ค่ะขอบคุณค่ะ แวะก่อนจ้า
ปลาตะเพียนต้มเค็ม
ง่วงนอน
เพราะมันสีชมพูอ่ะทีนี้
แล้วก่อนได้แล้วพี่ได้แล้วจ้า
เอาเหลือแค่นี้เหรอพี่
ครับผม
โอ้โห
วันนี้ลงแค่นี้พอครับผม
โอ้โห
จ้าแล้วน่ารอด้วยรอรอถามรูปหล่อ
หล่อโอ้หล่อมากเลย
แน่นอนคนถามรูปหล่อพี่ดาวคนถามรูปหล่อด้วย
<laughs> สุดยอดเลย
แน่นอนครับ
โอ้
ถ้าเสาร์อาทิตย์ผมจะเยอะหน่อยครับผม
เหรออ๋อ
เสาร์อาทิตย์แกงเยอะนะครับ
โอ้มีข้าวต้มมีมะนาวด้วย จะหมดแล้วเพิ่งเจ็ดโมงกว่าๆเองขายดีเนาะ
ครับผม ครับเรื่อยๆครับ
<laughs> ข้าวต้มทรงเครื่องยี่สิบบาทลาบหมูมีลาบหมูด้วย โอ้ข้าวต้มทรงเครื่องยี่สิบบาทเองครับคุณผู้ชม
ลิ้นหมูกระเพาะหมูลาบหมูข้าวต้มหมูจ้า
ขายถูกมากเลยยี่สิบบาทนะ
อ่าข้าวต้มยี่สิบบาทเองจ้า
อ๋อดีจังเลย
ถ้วยชิมเลยถ้วยใหญ่เลยยี่สิบบาทเท่านั้น
อ๋อ ยี่สิบบาทเท่านั้นนะ
ต้มนะข้าวต้ม
ลาบหมูเท่าไหร่พี่
ลาบขายห้าสิบ
อ๋อขายห้าสิบบาทโอ้ได้เยอะเลย
ลาบ
อืม แล้วแบบนี้ถุงเท่าไหร่พี่ผมถามราคาหน่อยนะพี่นะ
อ่าไม่เป็นไร กระเพาะนี่จะสี่สิบบาท ลิ้นนี่จะห้าสิบบาท
อ๋อ โอ้ห้าสิบบาทได้เยอะ
จ้า
คุ้มเลยนะห้าสิบบาท
สองขีดสองขีดห้าสิบบาท
โอ้สองขีดได้เยอะเลย
ก็สองขีดเหมือนกันจะสี่สิบบาท เพราะ
อ๋ออืม
เพราะมันเพราะมันคนละราคา
<laughs>
มันมาคนละราคา
เออ ยี่สิบบาทเองได้ตั้งเยอะ
ได้ยี่สิบบาทอิ่มก็หมูสับ
เนาะ โอ้
ต้มหมูสับ
เช้าเช้านี่ก่อนไปทำงานถุงเดียวก็พอแล้วนะอิ่มแล้วนะยี่สิบบาท
ท้องอยู่ท้อง
<laughs> อยู่ท้องเลย
อร่อย
อืม
ท้องเลย ก่อนก่อนก่อน
ปลาหมึกครับคุณผู้ชม
น้องเรื่องทุกเรื่องเกิดขึ้นลูกเขาไม่ดีเราก็ต้องบอกพ่อแม่ พ่อแม่เขาได้เสียเขาจะมาเอามา คุยเจอกันคุยกันจะคุยแบบไหน
ทางด้านนี้ก็มีอาหารอีสานด้วยนะครับ อีสานบ้านห้าวเด้อกินอาหารอาหารอีสาน แกงหน่อไม้ต้มปลา แกงเห็ดเพาะ อาหารอีสานคุณผู้ชมมีที่นี่มีครบเลยนะครับ ปลาก็ปลาสดๆ โอ้ผลไม้
มันเหมือนจะลาง สังหรณ์ว่าบางอ่อนจะจรจากกัน แล้ว
กับข้าวแต่ละอย่างนี่ดูน่ากินมากเลยครับคุณผู้ชม ดูเลยครับไม่รู้เขาตักเท่าไหร่ไม่รู้เขาตักถุงเท่าไหร่นะ อาจจะไม่ได้ซื้อนะครับเดี๋ยวผมต้องไปกิน เดี๋ยวผมจะไปกินก๋วยเตี๋ยว เออเรา อันนี้ก็มีเนื้อหมูมีโจ๊ก กุ้ง บะหมี่ป๊อกป๊อก ห้าสิบบาทหกสิบบาท อาหารอีสาน ตำป่นตำแจว หน่อไม้ อันนี้เขาขายอะไรเนาะเสียงแก๊สดังบูเลยโอ้น่าจะเป็น โอ้โห ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูทอดนะครับไก่ทอดนะครับ ดูเลยครับคุณผู้ชม อือหือ อื้อหือ
มาเมื่อวานเอง
สวัสดีครับบัวบกคันสดครับพี่บัวบกตลาด
ลำไยจะมีสังเกตได้ ขนมไหมคะ
นี่ร้านนี้ปลาสดๆใหม่ๆเลยนะครับร้านนี้ ถ้าถ้าชอบสดๆใหม่ๆต้องร้านนี้เลยนะครับคุณผู้ชม สดๆใหม่ๆเลยครับนี่ปลา สวัสดีครับผม โอ้สดๆใหม่ๆเลยครับคุณผู้ชมร้านนี้นี่ อันนี้กระพงหรือเปล่าพี่แบบนี้
กระพงจ้ะ
อ๋ออันนี้ขายยังไงพี่กระพงอย่างนี้
ตัวหนึ่งร้อยสามสิบ
โอ้ ตัวใหญ่ๆเลย ใหญ่ๆเลยร้อยกว่าบาทเอง นี่นะครับคุณผู้ชม สดๆใหม่ๆนะครับ ดูเลยครับ อ๋ออีซี่นะแบบนั้นอืม อืม อืมอ๋อเนื้อปลากระพงนะ ทำดีเลยนะพี่มาก็พร้อมเอาไปทำนี่เลยนะ
สบายดีนะครับ
สบายดีสิเออโปรโมทให้หน่อย
โอ้ไม่ไม่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยสบาย เจ้าของตลาดนะมีอะไร
ได้เลยเขาเขาดีเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเลี้ยวมา
นี่นะครับคุณผู้ชมร้านนี้ต้องแนะนำเลยนะครับมาตลาดเช้านี่ต้องมาแวะเลยนะปลาสดๆใหม่ๆแล้วครับคุณผู้ชม กุ้งนี่เท่าไหร่พี่เราทุกวันนี้ ราคาเท่าไหร่เนี่ย
แม่บอกพี่
อ๋อสองร้อยห้าสิบนะนี่นะครับคุณผู้ชม
กุ้งแชบ๊วยจ้า
กุ้งแชบ๊วยนะครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผม เนื้อหมู เดี๋ยวไปดูทางด้านนี้มีอะไรขายบ้างนะครับคุณผู้ชม คึกคักจริงๆครับคุณผู้ชม ตลาดเช้าเซ็นหลุยหรือตลาดเช้ากิตินะ นี่ก็มีเทศกิจมาดูแล